สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นสาระน่ารู้ในเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องภาวะติดการพนัน ภาวะติดการพนันหรือ Pathological Gambling นะครับ ก็เป็นความผิดปกติที่ยังไม่ถือว่าเป็นโรค เป็นภาวะที่บุคคลมีความเบี่ยงเบนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็น มีลักษณะที่แสดงออกถึงความล้มเหลวที่จะต่อต้านแรงผลักดันภายในที่มีต่อการเล่นการพนัน โดยมีความเชื่อว่าบุคคลที่เล่นการพนันเป็นบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากความกดดันภายในหรือความผิดปกติด้านจิตใจ แม้ว่าจะเกิดผลด้านลบตามมาอย่างรุนแรงต่อครอบครัวตนเองหรือการประกอบอาชีพก็ตาม มีการศึกษาความแตกต่างทางพฤติกรรมระหว่างบุคคลที่เล่นการพนันตามปกติหรือ normal gambling กับผู้ที่ติดการพนันตามพื้นฐานทฤษฎีด้านจิตวิทยานั้นก็ไม่มีความแตกต่างกันครับ ก็มีการการกล่าวถึงนิยามความหมายของภาวะติดการพนันได้มากมาย เช่น ภาวะติดการพนันนะครับที่จิตแพทย์และนักจิตวิทยาให้การยอมรับกันก็คือความผิดปกติที่ยังดำเนินอยู่โดยไม่สามารถที่จะควบคุมความต้องการของการเล่นการพนันของตนเองได้อย่างเป็นช่วงๆหรืออย่างต่อเนื่องหมกตัวอยู่กับการเล่นการพนันที่ต้องมีการใช้เงินมีอาการอยากจะเล่นการพนันต่อไปแม้ว่าจะเกิดปัญหาต่างๆตามมาจากการเล่นการพนันหรือผู้ที่อยู่ในภาวะติดการพนันก็จะมีลักษณะหมกมุ่นในการเล่นการพนันไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตนเองได้แต่รู้สึกผิดต่อการกระทำของตนเองรู้สึกว่าเกิดอาการต่างๆเกิดขึ้นหากต้องหยุดหรือจำกัดการเล่นการพนันยอมเสี่ยงที่จะเสียสัมพันธภาพทางสังคมเพื่อที่จะได้เล่นการพนันต่อไปทีนี้นะครับถ้าพูดถึงภาวะติดการพนันเนี่ยมันก็เป็นภาวะของบุคคลที่ไม่สามารถต้านแรงผลักดันความอยากเล่นการพนันของตนเองหมกมุ่นอยู่กับการเล่นการพนันมีการเล่นพนันซ้ำไปซ้ำมาอย่างต่อเนื่องส่งผลเสียหรือปัญหาต่อตนเองครอบครัวการงานการดำเนินชีวิตและสัมพันธภาพระหว่างบุคคลตามมาครับถ้าพูดถึงเกณฑ์วินิจฉัยภาวะติดการพนันนะครับมีหลักการหนึ่งก็คือเกณฑ์วินิจฉัยตามหลัก ดี เอส เอ็ม สี่ นะครับซึ่งจะอ้างอิงตามเกณฑ์ในข้อ A จำนวน สิบ ข้อและข้อ B ดังนี้นะครับข้อ A นะครับมีพฤติกรรมเกี่ยวกับการเล่นการพนันที่ยังอยู่ตลอดและเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำตั้งแต่ ห้า ข้อขึ้นไปถ้าพูดถึง สิบ ข้อต่อไปนี้ถ้ามีตั้งแต่ ห้า ข้อขึ้นไปถือว่าติดการพนันมีดังนี้ครับ หนึ่ง หมกมุ่นอยู่กับการเล่นการพนันเช่นหมกมุ่นอยู่กับประสบการณ์การเล่นการพนันที่ผ่านมาวางแผนเพื่อจะเสี่ยงครั้งต่อไปหรือคิดหาหนทางที่จะทำให้ได้เงินจากการเล่นการพนัน สอง ครับ มีความต้องการที่จะเล่นการพนันด้วยจำนวนเงินที่มากขึ้น เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความตื่นเต้นตามที่ต้องการ สาม ครับ ล้มเหลวในความพยายามที่จะควบคุม ลดหรือหยุดเล่นการพนันของตนเองหลายครั้ง สี่ ครับกระวนกระวายหรือหงุดหงิดเมื่อพยายามที่จะลดหรือหยุดการเล่นการพนัน ห้า การพนันเปรียบเสมือนหนทางของการหลบหนีจากปัญหาหรือลดอารมณ์อันไม่เป็นสุขเช่น ความรู้สึกหมดหนทาง ความรู้สึกผิด วิตกกังวล ซึมเศร้า หก ครับ หลังจากการเสียการพนันก็มักกลับไปเล่นอีกในวันต่อๆไปเพื่อหวังที่จะได้คืน เจ็ด ครับ โกหกสมาชิกในครอบครัว หมอ หรือบุคคลอื่นๆ เพื่อปกปิดพฤติกรรมการเล่นการพนันของตนเอง แปด ครับ ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายเช่น ปลอมแปลงเอกสาร ฉ้อโกง ลักขโมย หรือยักยอกทรัพย์เพื่อให้ได้เงินไปเล่นการพนัน เก้า ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายหรือสูญเสียสัมพันธภาพที่สำคัญกับบุคคลอื่นๆ การงานหรือสูญเสียโอกาสทางการศึกษา หรือการงานจากการเล่นการพนัน แล้วก็ สิบ ครับ ไว้วางใจบุคคลอื่นที่สามารถจัดหาเงินมาเพื่อบรรเทาสถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่เพราะเล่นการพนัน และข้อ บี ครับ พฤติกรรมเล่นการพนันนี้ไม่ได้เกิดจากช่วง Manic Episode นะครับ ถ้าพูดถึง หลังจากที่มีการปรับเกณฑ์วินิจฉัยภาวะติดการพนันนะครับ ใน ดี เอส เอ็ม ห้า ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ภาวะวินิจฉัยภาวะติดการพนันเป็นดังนี้ครับ ถ้าพูดถึงการภาวะติดการพนันตามหลัก ดี เอส เอ็ม ห้า นะครับ ถ้าพูดถึงตัวข้อ เอ ครับ มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเล่นการพนันที่เป็นปัญหาและคงอยู่ตลอด เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ จนทำให้เกิดความบกพร่องทางสุขภาพหรือสร้างความทุกข์นะครับ หรือ clinically significant นะครับ impairment or distress ครับ เอ่อ distress distress นะครับ มีอาการบ่งชี้อย่างน้อย สี่ ข้อนะครับ จากทั้งหมดในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ใน เก้า ข้อนี้ถ้ามี สี่ ข้อเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ถือว่าภาวะติดการพนันและมีดังนี้ครับ หนึ่ง มีความต้องการที่จะเล่นการพนันด้วยจำนวนเงินที่มากขึ้น เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความตื่นเต้นที่ต้องการ สอง กระวนกระวายหรือหงุดหงิด เมื่อพยายามที่จะลดหรือหยุดการเล่นการพนัน สาม ครับ ล้มเหลวในความพยายามที่จะควบคุม ลด หรือหยุดการเล่นการพนันของตนเองหลายครั้ง สี่ ครับ มักหมกมุ่นอยู่กับการเล่นการพนันเช่น นึกถึงการเล่นพนันอยู่บ่อยๆ คิดวางแผนการเล่นการพนันครั้งต่อๆไป คิดหาหนทางการเงินเพื่อนำมาเล่นการพนันเป็นต้น แล้วก็ ห้า ครับ มักเล่นการพนันเมื่อรู้สึกทุกข์เช่น รู้สึกว่าไม่มีใครช่วยได้หรือ helpless นะครับ รู้สึกผิด วิตกกังวล รู้สึกเบื่อ หก ครับ หลังจากการเสียการพนันมักจะกลับไปเล่นอีกในวันต่อๆไปเพื่อหวังจะได้คืน เจ็ด ครับ โกหกสมาชิกในครอบครัว แพทย์ หรือบุคคลอื่นๆเพื่อปกปิดพฤติกรรมการเล่นการพนันของตนเอง แปด ครับ ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายหรือสูญเสียสัมพันธภาพที่สำคัญกับบุคคลอื่นๆ การงานหรือสูญเสียโอกาสทางการศึกษาหรือการงานจากการเล่นการพนัน แล้วก็ เก้า ครับ อาศัยความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นที่สามารถจัดหาเงินมาให้ได้ เพื่อบรรเทาสถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่เพราะเล่นการพนัน ทีนี้นะครับ ถ้าพูดถึงก็จะไม่ลงรายละเอียดบางส่วนมากก็มาต่อในเรื่องสาเหตุของการเล่นการพนัน โดยทั่วไปหลักของการเล่นการพนันก็จะเล่นการพนันเพื่อเป็นการพักผ่อน แต่สำหรับผู้ที่ติดการพนันแล้วจะมีแรงจูงใจที่ค่อนข้างสับสน กล่าวคือความบันเทิงยังเป็นแรงจูงใจเบื้องต้น แต่กลับถูกลบด้วยโอกาสที่จะเล่นพนันให้ชนะ และความตื่นเต้นที่เกิดขึ้น การสำรวจสาเหตุของการเล่นการพนันของชาวอเมริกาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเป็นช่วงที่อุตสาหกรรมการพนันเจริญรุ่งเรืองมากในประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่ามีเหตุผลเรียงตามลำดับ คือหาเงินเพื่อความบันเทิง เพื่อความตื่นเต้น ความอยากรู้อยากลอง เพื่อเข้าสังคม เป็นการคุ้มค่า เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ และเป็นการอดิเรก ซึ่งสอดคล้องกับสาเหตุของการเล่นการพนันของคนไทย ซึ่งสรุปได้ดังนี้ครับ หนึ่ง การพนันในสายเลือด สอง เป็นการเสี่ยงโชค สาม เพื่อความเพลิดเพลิน สี่ เพื่อเข้าสังคม ห้า เพื่อระบายความรู้สึกที่ซ่อนเร้นในใจ หก ยึดเป็นอาชีพ เจ็ด วัฒนธรรมทุนนิยมและค่านิยมที่ผิด แปด การแพร่ระบาดของวัฒนธรรมตะวันตก เก้า ความล้าหลังของกฎหมาย สิบ ความเข้มแข็งของอาชญากรกับการไม่บังคับให้เป็นไปตามกฎหมายองค์กร สิบเอ็ด ครับ ประสิทธิภาพของกระบวนการขัดเกลาทางสังคม สถาบันทางสังคมไม่เพียงพอ แล้วก็ สิบสอง ครับ การพัฒนาทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการเผยแพร่ข่าวสารของสื่อมวลชนครับ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสาระน่ารู้กับภาวะติดการพนันครับภาวะติดการพนันก็เป็นคลิปสั้นๆเพื่อบอกเล่าถึงสาเหตุนะครับ แล้วก็พฤติกรรมที่เป็นลักษณะว่าไม่สามารถควบคุมตนเองได้ แล้วก็มีปัจจัยอื่นหรือรายละเอียดปลีกย่อยอื่นตามคลิปที่กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ขอจบสาระน่ารู้ในคลิปนี้ครับ แล้วก็พบกันติดตามในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ